เงินบาท หนึ่งพัน บาท ปัจจุบันนี้ในช่วงเดือนห้าปี สองพันยี่สิบสอง นี้ว่า หนึ่งพัน บาทเราจะแลกได้เท่าใด และมื้อนี้เดี๋ยวสะหองจะพาท่านผู้ชมเอาเงินที่แลกมาเนาะไปจับจ่ายใช้สอยลงตลาด เล่นนี่โลเท่าใดนี่ เป็นโลห้าสิบพันเนาะ โลเท่าใดเดี๋ยวนี้ โลสหาเนาะเป็นห้าพันหอยหอมเนาะหรือว่าหอยหอยผู้อะนะพี่น้องสะโพกสันนอกสันในเนาะราคาก็ราคาเดียวกันกับอยู่ในตลาดเลย
ห้าสิบบ่
ฮะ
ห้าสิบบ่
เอา
Yeah. All right.
สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้สะหองจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ เนื่องจากว่ามื้อนี้สะหองบังเอิญได้เงินใบพันบาทนี่จากลูกค้าผู้หนึ่งเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้เงินมาจากลูกสาวเพิ่นที่ทำงานมาแต่ประเทศไทยแล้วก็ฝากเงินมาให้ และเพิ่นนำเอาเงิน หนึ่งพัน บาทมาซื้อเครื่องนำสะหอง แต่สะหองบ่รู้ว่าค่าเงินมื้อนี้เท่าใด ดังนั้นมื้อนี้สะหองก็เลยถือโอกาสดีเนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์เลยว่าเงิน เงินบาท หนึ่งพัน บาท ปัจจุบันนี้ในช่วงเดือนห้าปี สองพันยี่สิบสอง นี้ว่า หนึ่งพัน บาทเราจะแลกได้เท่าใด และบังเอิญว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สะหองจะลงตลาดเพื่อจับจ่ายซื้ออาหาร และเป็นมื้อที่น้ำมันรถของสะหองหมดพอดีเนาะ ดังนั้นเราไปเบิ่งกันว่า หนึ่งพัน บาทที่จะได้มานี้เราสิเอาไปซื้อหยังได้แหน่เนาะ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนี้สิได้จักกีบเนาะ ไป เพิ่นรู้แล้ว ท่านผู้ชมสะหองก็ได้มาแล้วเนาะ หนึ่งพัน บาทสะหองแลกออกมาได้ก็คือ สี่แสนแปดสิบพัน กีบเนาะ และท่านผู้ชมหลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะว่าเป็นหยังสะหองคือบ่ไปแลกในธนาคาร เนื่องจากว่าในธนาคารเพิ่นจะให้เรตที่ต่ำกว่าร้านอยู่เทิงนอกเนาะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสะหองเลยเลือกที่จะออกมาแลกเงินอยู่นอกเพื่อให้ได้มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นอีกเนาะ เราจึงได้หลาย ปกติในธนาคารณมื้อนี้เนาะแม่น สี่แสนสี่สิบแปด แต่ว่าในร้านแลกอยู่นอกเขาจะแลก สี่แสนแปดสิบพัน สะหองก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง สี่พันสองร้อย กีบเด้ต่อ หนึ่งร้อย บาทเนาะ และมื้อนี้เดี๋ยวสะหองจะพาท่านผู้ชมเอาเงินที่แลกมาเนาะไปจับจ่ายใช้สอยลงตลาดเพื่อซื้อของกิน และมาเบิ่งราคาค่าครองชีพอยู่ประเทศลาวว่าอ่าราคาของเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคต่างๆจะถูกหรือแพงหรือว่าราคาส่ำใดก็ติดตามให้กำลังใจไปพร้อมๆกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปลงตลาดนำกันเลยไปอ่ะเนื่องจากว่าสะหองก็อยู่ติดกับตลาดเนาะก็เลยว่าออกมาเลาะเบิ่งก่อนช่วงเมื่อวานมื้อซืนนี่เห็นเห็ดปวกบักหลายๆหนึ่งก็เลยว่าได้ซื้อได้กินนำหน่อยหนึ่งเนาะแต่มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเบิ่งบรรยากาศตลาดเมืองคงยามแลงเนาะขายหยังปลาเรือ ขายหมักพริกขายผัก มื้อนี้บ่เห็นเห็ดปวกเนาะมื้อวานยังเห็นได้ มื้อวานยังมีน้อยหนึ่งได้อค่ะ เออ อุ้ยเฟอเส้นเฟออีหยังเฟอไตบ่โลเท่าใดหันเดียวนี่ขอถามแหน่ เอาโลสิบเจ็ดพันบ่โอ้ อันนี้มันส้มป้าเนาะ ส้มป้าเพิ่นเพิ่นคือสิมาแต่ไตโลเท่าใดล่ะส้มป้าเจ้า
ปลาตอนโลห้าสิบ
ปลาตอนโลห้าสิบโอ้ เป็นส้มปลาตอนเนาะท่านผู้ชมเนาะโลหนึ่งหกสิบพัน คันส้มปลา แบบเป็นโตจังซี่ โลหนึ่ง อืมตัวนี้โลห้าสิบพันเนาะ สามารถซื้อได้อยู่ตลาดเมืองคงแต่ช่วงนี้เจ็บกระเพาะแน่เลยบ่อยากกินปานใดโอ้ซี้นหลอดซี้นแห้งก็มีเนาะ เพิ่นก็ขายซี้นแห้ง ซี้นแห้งเอ็นตัวนี้เอ็นเอาไปจืน เพิ่นขายหมากไผ่ มีหยังแหน่โอ้มีแกงมีหน่อไม้เว้ย
มีหมักกอกก็มีนะหมักซาลอยก็มีนะพี่น้อง
อืมหมักนาวพร้อมเนาะ
กระทงมีโคก
นี่คันไผอยากแกงหน่อไม้เนาะหน่อไม้อิหยังหน่อไม้เลี้ยงน้องบ่
บ่หน่อไม้ผู้
หน่อไม้ผู้บ่นี่ซะมาอันนี้แท้ งามเนาะ
เอองามอ่อน
อ่อนดีเจ็บกระเพาะช่วงนี้มื้อวานก็กินกินแต่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้สองสามมื้อเรียนกันกระเพาะขึ้นคิดว่าสิมาเลาะหาเห็ดปวกมื้อนี้บ่มีเห็ดปวกพอดีเนาะ
เจ็ดปึง
เออใส่เห็ดเผิ้งอยู่ไส
เอาเบิดแล้ว
โอ้เขาจะเอาเบิดแล้วออกมาบ่ทันขนาดว่าข้อยมาไวเด้นี่ร้านยังบ่ทันได้ปิดแล้ว
ว่านี่เฮ็ดปัวเป็นกระสอบกระสอบ
เออมื้อวานนี่เห็นอยู่ แต่บ่ได้ถือเงินออกมาไอ้จั่งใดซะก็เลยว่าเออมื้ออื่นคือสิยังๆอยู่ อ่าเดี๋ยวเราข้ามมาเบิ่งซี้นหมูเนาะว่าซี้นหมูโลเท่าใด ซี้นขาใหม่หรือแต่เช้านี่
แต่เช้า
โอ้แต่เช้า ซี้นหมูโลเท่าใดเดี๋ยวนี้
โลห้าสิบแล้ว
โลห้าสิบแล้วบ่
แม่
โอ้ แต่ว่าซี้นเป็นซี้นตอนเช้าเนาะ
ขายส่งได้นี่ห้าสิบเขาเจ้าขายย่อยหาหา
แม่นบ่
แม่น
เออ
คั่วข่อยคั่วส่งหันห้าสิบขอยขายยังขายราคาส่ง
เออเออเออ ก่อนสิบพันเนาะเหลือ แต่ห้องคิด เมนูออกมื้อวานนี้หลังจากที่ไปเที่ยวประเทศเวียดนามมานะเห็นเขาเจ้าคั่ว ปลาหมึกคั่วกุ้งเนาะใส่ในหมักนัดนำเดี๋ยวมื้อนี้สิไปซื้อ เพราะว่ามันแซ่บก็เลยอยากเฮ็ดให้พ่อและแม่กินเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งไปหาเลาะซื้อปลาหมึกก่อน มีหมากหอยนำเนาะ ชิรอ โอ้ มีหอยอันนี้นำ หอยหอมหอยหอมนี่โลเท่าใดนี่ โลห้าสิบบ่ อันนี้หอยหอมเนาะหรือว่าหอย หอยภูอะนะพี่น้องที่เขาไปหาในภู แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินเขาเอาให้อยู่ในผักเนาะให้มันกินผักให้มันหวาน เดี๋ยวต้องไปซื้อเอา หัวบัวคือบ่อยากงามปานใดหัวเท่าใดอันนี้
ว่าสามพัน
ฮะ
สองพัน
อ่ะหัวหนึ่งได้หัวผักบัวไปขัวเนาะมักเล่นยังบ่เด้มักเล่นนี่โลเท่าใดนี่
เล่นโลสิบสอง
โลสิบสองบ่จะเอาสองกำก็ได้บ่เอาห้าพันอ่ะโอเคครบแล้วขายเลขบ่เจ้านั่งขายในตลาดเลยขายได้บ่เลขตัวใดมันสิออกจดให้ข้อยแหน่ <laughs> เพิ่นก็หัวเนาะเฮาก็ได้เครื่องสิไปขัวยังหยังอีกเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนกะมักเล่นห้าพันก็ได้หลายอยู่ไดก็เครื่องโลเนาะนี่ซื้อผักอ่าตังสายแน่ตังสายมัดเท่าใดสองพันบ่เอาใส่ในถุงนี่ก็ได้ได้ผักตังสายเฮาใส่ถุงเดียวกันเนาะประหยัดถุงซอยเพิ่นหอยหยังนี่หอยข้างเนาะหอยบักใหญ่เลยโลเท่าใดเดี๋ยวนี้โลสหาเนาะขึ้นห้าพันตะกี้โลซาวพะยาวไปเลาะเบิ่งหอดหลังพุ่นนี่คือบรรยากาศตลาดเมืองคงยามแลงเด้อพี่น้องเด้อเอาแท้ๆแล้วก็ความจริงแหละถึงว่าค่าเงินจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเป็นประเภทผักหรือว่าวัตถุดิบในการปรุงแต่งอาหารนี่ก็บ่ได้เพิ่มขึ้นใดราคาก็ยังเท่าเก่าจะเพิ่มเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะบ่ได้เพิ่มขึ้นหลายแฮงหั้นนะคือมักเล่นตะกี้โลสิบเดี๋ยวนี้ก็โลสิบสองขึ้นหน่อยหนึ่งมีบ่ปลาหมึกโอ้มีแต่ปลาหมึกอันบ่มีปลาหมึกกล้วยบ่
บ่มี
มันกล้วยหมดจ้ะ
หมึกกล้วยหมด
มาซาเจ้ามาซาโหด
มาซาดีกว่าไม่มาไปเบิ่งอยู่ทางหน้ามีบ่เขาเจ้าจะขายอยู่เบื้องหลังนี่เนาะค่อนข้างจะ <laughs> อยากเปื้อนหน่อยนึงเพราะว่าเขาขายตลาดท่ากะเลิกจักหน่อยตอนค่ำจะมีคนมาเมียนอยู่แล้วมื้ออื่นก็มีคนมาขายผักเต็มอยู่นี่อีกฮัลโหลมีบ่ปลาหมึกแม่นฮะฉันอุตส่าห์อยากกินทำไมไม่มีอันนี้อีหยังซะกุ้งบ่กลัวกุ้งแซ่บบ่บ่ปลาหมึกกุ้งโลเท่าใดค่ะ
โดย
กุ้งโลแสนสิบบ่ได้เอาหัวหลุดหมดละอ่ะนี่ได้น้อยเดียวกุ้งเนาะเพราะว่ากุ้งเพิ่นเบิดมันอย่างน้อยหนึ่งบ่เหลือให้เลือกหลายก็เลยว่าเอาแต่ทอสิกินมื้อแรกนี่ก็พอแหละบ่เอาหลาย เฮาก็ใช้ค่าใช้จ่ายไปในนี้ก็เบิดบ่ฮอดห้าสิบพันซ้ำ ดังนั้นเงินที่แลกมาหนึ่งพันบาทนี่เหลือเหลืออีกเนาะ เฮาสิไปใส่น้ำมันจักหน่อยนี่มันน่าจะหนักนำน้ำมันนี่แหละ หากว่าความจริงแล้วน้ำมันนี่หลายคนว่าน้ำมันอยู่ลาวแพงบ่แม่นใดซะห้องไปเวียดมาเนาะ น้ำมันอยู่เวียดหั้นลิตรหนึ่งยี่สิบแปดพันดง คันมาคูณเป็นเงินกีบก็ถือลิตรหนึ่งสิบแปดพันเช่นกันเนาะ ดังนั้นเข้าใจไหมเด้อไผที่บอกว่าน้ำมันอยู่เวียดถูกค่ะ เป็นบ่แม่นความจริง เรื่องน้ำมันแพงเป็นทุกประเทศเนาะ บ่เฉพาะแต่ประเทศลาวที่ถูกผลกระทบ เพราะว่ามันเกิดมาจากอ่าสงครามของรัสเซียนี่แหละเนาะ เพราะว่ารัสเซียเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกมั้ง <laughs> มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่สภาพแบบว่าเทิงกระเป๋าคอมแล้วก็เทิงสิ้นเนาะ ช่วงนี้ต้องได้เร่งเครื่องเพราะว่าเครื่องหยิบหลายเวียกหยิบหลายหลายท่านผู้ชมเอ้ย ก็เวียกสิหลายหั้นซะห้องเอาเวลาพักไปเที่ยวเวียดนามเดะ ก็เลยว่าบ่เหลือมื้อพัก มื้อพักก็น้อยลงเนาะ ลูกค้าก็หลายขึ้น ดังนั้นเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เดี๋ยวซะห้องสิออกไปเอาเครื่องอยู่รุ่งอรุณแหน่เนาะ เป็นเครื่องลูกค้าฝากมา แล้วก็สิพาไป ซี พี ซี พี เมืองคง ซี พี ลาวเนาะ เข้าไปเบิ่งราคาเครื่องใช้ของสอย มื้อนี้สะห้องก็พาไปเบิ่งตลาดสดแล้วเนาะว่าตลาดสดบรรดาราคาก็บ่ได้เพิ่มขึ้นหลาย แต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นนั่นแม่นเครื่องอ่าบริโภคประเภทเครื่องที่นำเข้าเนาะ คือประเภทน้ำปลาหยังนี่นะ ราคาน่าจะโดด โดดกว่าแต่กี้หลายเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ ไป ช่วงนี้เอฟเครื่องออนไลน์ <laughs> ไปก่อน เขาจะมาฝากเครื่องใส่บริการดีอยู่ได้เนาะช่วงนี้ สบายดีอ่าสบายดีไอ้เองมาเบิ่งสีแหน่เด้อ อันนี้คือ ซี พี อยู่ประเทศลาวเนาะ อยู่เมืองคงก็สิมีซี้นหมู ดูกข้าง นี่ว่าสิมาซื้อดูกข้างนี่ไปเฮ็ดกินเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งราคากระดูกข้าง กระดูกข้างสามสิบสองบ่อยเองเนาะ ราคาตามนี้เนาะ กระดูกข้างเพิ่นแม่นบ่สามสิบสองพันบ่ ถือบ่เนาะ ราคาเพิ่นอัปเดตตามนี้ แต่กี้มักมาซื้อซี้นสไลด์อยู่นี่สามสิบหก ตอนนี้ก็ปรับขึ้นสามสิบเจ็ดพันขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะ ราคาซี้นเพิ่นนี่มื้อก่อนมาซื้อดูกข้างตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ดีบ่ตัวนี้เท่าใดนี่ตอนนี้เอง
ตัวนี้ลูกค้างลูกค้างห้าสิบสอง
ลูกค้างห้าสิบสองเนาะโลหนึ่งบ่นี่
ก็บ่ฮู้มันน่ะติ
อ๋อบ่ทันได้ติดเนาะแต่เอาตัวแฟกหั่นแหละ
เอาตัวแพ็คก่อน
แล้วก็มีซี้นสามชั้นแม่นๆเอาตัวนั้นแหละคือสิง่ายกว่าสะโพกสันนอกสันในเนาะราคาก็ราคาเดียวกันกับอยู่ในตลาดเลย ตลาดก็ห้าสิบห้าพันตัวนี้ก็ห้าสิบสองถูกกว่าหน่อยหนึ่งอีกเนาะดังนั้นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าใครอยากเข้ามาซื้อซี้นอยู่นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่าพวกเครื่องอุปโภคกันเนาะในนี่เพิ่นก็ขายบ่หลายปานใดเนาะนี่ จะมีอยู่นี้มายองเนสตะกี้ก็สิบห้าขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะปรับขึ้นซาวแต่ว่าข้าวไก่น้อยไผเคยกินแหน่ข้าวไก่น้อยนี่ถือว่า the best เลยเราเอาไปนึ่งไปหยังหอมหอมๆเนาะข้าวไก่น้อยเป็นของอ่าเชียงขวางถ้ามาเบิ่งประเภทซีอิ๊วน้ำปลาเนาะน้ำปลาก็สิบสามพันก็ปรับขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะพวกซีอิ๊วสิบสี่ซอสแม็กกี้สิบแปดพันแต่ก่อนสิบหกก็ขึ้นสองพันกีบเนาะก็ปรับขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งก็เอาแท้ๆก็ปรับขึ้นตามเรตของเงินบาทเนาะเพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าไทยเด้เพิ่นก็เลยปรับขึ้นตามนั้นอู้อันนี้ได้กุ้งมันยังนี่ว้าวคุบใส่กรอกมีเบิดเนาะปูอัด ปูอัดตัวนี้มันสามสิบแปดพันเดี๋ยวซื้อเอาไปใส่ในขัวหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ว่าสิขัวเด้ใส่ปูอัดนำหน่อยหนึ่งปูอัดตัวนี้ยี่ห้อนี้จะแซ่บเนาะสามสิบแปดพันแต่ว่าปูอัดเบนโตะนี่เด้ปูอัดเบนโตะสามสิบแปดพันก็บ่ฮอดร้อยบาทเนาะนี่จะมีเป็นอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังนี่ เขาเอิ้นอิหยังนี่ ไก่เจาะเออ ไก่เจาะบ่ออกโกเจยเลยอ่ะเบิ่งราคาไข่เนาะไข่ก็สี่สิบสามพันเอาไข่แต่หนึ่ง
จ้ะ
เอาไข่แต่หนึ่งเนาะเพราะว่าบังเอิญไข่ก็เบิดไข่ก็ขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะเอามีสี่สิบสองกับสี่สิบสามบ่
สี่สองสี่สาม
สี่สองมันเบอร์หยัง
สี่สองเอ่อเบอร์หน่อยกว่า
เออเอาตัวสี่สิบสามนี่ก็ได้ไปเอาเบอร์ใหญ่กว่า แต่ก่อนไข่สามสิบแปดก็ปรับขึ้นห้าพันเนาะได้มาแล้วหนึ่งแสนสองพันกีบเนาะไป ออกไปเติมน้ำมันได้บัดนี้ โอ้ยน้องจะเอาเมื่อจังได้เด้สภาพลุงลังขนาด ใส่น้ำมันแน่สามสิบเก้าบ่เต็มประมาณห้าสิบเจ็ดสิบฮะเอาคือว่าห้าสิบ
ก็บอก
เอาบ่โอเคบ่บ่พอแล้ว <laughs> ขยันแล้ว ก็มาหอเทื่อนแล้วเนาะพอดีลูกค้ามาเอาสินไข่แต่หอบเขามาเฮ็ดแล้ว แล้วก็อีแม่ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม
อืม
<laughs> เพิ่มเติมคือความเหนื่อยล้า <laughs>
แม่ทำงานตลอดศาสตร์บ่มียามได้พักผ่อน
เที่ยวแล้วเขาก็สิไปเที่ยวเวียดนามพาแม่ไปเที่ยว <laughs> บ่แม่นถ้าต้องว่าแม่สิพาเราไปเที่ยว
สิพาแม่ไปเที่ยวอืม
<laughs> แม่เขาสิบอกให้ฟังว่าไปใส่น้ำมันบางอย่างนี่
อืม
ห้าสิบพันบีบในกล่องเกลือสามสิบเก้าพัน
อะไร
เออเขาก็จะงงทีนี้เขาบอกว่าใส่เต็มถังเนาะ
อืม
แล้วเขาก็บีบสามสิบเก้าพัน
อืม
แล้วตอนรายเงินว่าห้าสิบ
เห็นมันก็บ่เที่ยงซะ
หรือว่าหรือว่ากองเตอร์เขาเพวะ
บ่เขาตั้งเอากำไรแนวนั้น
บ่ฮู้คือกันอันนี้เขาบ่ฮู้เขาก็เลยว่าเขาก็ถามใส่อีกว่าให้มันเต็มฮือเขาบ่กล้าใส่แล้วก็พอแล้ว
อืม
<laughs> บ่ฮู้คือกันเขาได้ยินแต่
กำไรหลายอีหลีเนาะ
เขาได้ยินแต่เขาเว้า
เออมาถือตัวเอง
เขาเออมาเจอตัวเองก็เลยว่าอ้าวแบบนี้บ่เขาก็แนมเป็นแบบโลกแนมในแง่ดีแหมเขาต้องว่ากองเตอร์เขาเพ่เขาเลยบีบไปตามนั้นเนาะแล้วบางอย่างนี่ไปซื้ออันนั้น ซี พี บัตแสนสองพันซื้อไข่อย่างไรหนึ่งแม่จะซื้อเป็ดไก่ตัวเท่าใด
เป็ดตัวแปดสิบไก่ห้าสิบ
เป็ดแปดสิบพัน
อืม
โอ้ไก่ห้าสิบพัน
ไปสองตัวเด้แสนสาม
แสนสามสิบเนาะเดี๋ยวเฮามาไล่เฉลี่ยกันว่าเงิน หนึ่งพัน บาทเฮาจ่ายมื้อนี้หั่นสิยังยังหรือบ่เนาะไปเฮาก็มาฮอดเทือนแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่เจ้าของออกไปจับจ่ายใส่ซอยเครื่องอุปโภคบริโภคเนาะพาไปเบิ่งว่าเงิน หนึ่งพัน บาทนี้เฮาจะซื้อหยังได้แน่ในในบ้านเฮาปัจจุบันนี้แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่เจ้าของบ่ได้ไปซื้อพวกน้ำปลาหยังเนาะเพราะว่ามื้อก่อนเจ้าของได้ลงปากเซไปเทื่อนึงแล้วไปซื้อน้ำปลาซื้อของกินตอนนั้นก็เบิดหกแสนกว่าเนาะซื้อเฉพาะแต่น้ำปลาแป้งนัวแล้วก็พวกอ่าเครื่องปรุงหยังต่างๆนะเพราะว่าพวกนั้นราคาจะปรับขึ้นหลายเนื่องจากว่าสินค้าทุกอย่างเป็นของไทยเนาะแล้วก็นำเข้าจากประเทศไทยอีกอย่างก็ค่าเงินบาทก็สูงแรงหั้นนะก็เลยเฮ็ดให้ราคาโดดกว่าแต่กี้หลายเนาะแล้วมื้อนี้เจ้าของสิมาสรุปยอดค่าใช้จ่ายมื้อนี้เนาะเจ้าของไปซื้อหมากเล่น ห้าพันกีบ แล้วก็ซื้อหัวหอม สองพัน ซื้อกุ้ง สามสิบสามพันเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสาวห้องซื้อกุ้งน้อย มันบ่งามปานใด มันเหลือบ่หลาย แล้วก็ซื้อกะว่าซื้อแต่ว่าคั่วมื้อนี้ก็พอหั้นนะ ก็เลยว่าบ่ได้เบิดหลาย กุ้งหั้นโลละแสนสิบเนาะ แต่ก่อนโลหนึ่งแปดสิบพัน ซื้อมาถ่ายคลิปตลอดดอก และช่วงนี้ก็ขึ้นแสนสิบก็เลยบ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันแพง <laughs> บ่แม่นเนาะ บ่ค่อยอยากปานใด เป็นนำช่วง ช่วงอายุเนาะ อยากกินก็อยากอยากแต่ประเภทตำหยังหั้นน่ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยปานใดแล้ว และสาวห้องก็โทรมาถามอีแม่เนาะว่าสิซื้อซี้นหมูเข้ามา แม่ก็เลยว่าแม่ซื้อเป็ดกับไก่แล้วสองโตเนาะ สองโตเพิ่นซื้อเป็ดกับไก่เบิดแสนสามสิบพันเนาะ สี่สิบบวกแสนสามสิบ แล้วสาวห้องก็เลยไปซื้อเอากระดูกข้างเนาะ คืออยากกินปิ้งกระดูกข้างก็เลยไปซื้อมา เบิดแสนสองพันใน ซี พี แล้วสาวห้องก็ไปใส่น้ำมันบางอย่างนี่ห้าสิบพันเนาะ เบิดอยู่สามแสนสี่สิบสองพันสำหรับค่าใช้จ่ายของมื้อนี้เนาะ ก็แสดงว่า หนึ่งพัน บาทที่สาวห้องแลกมา สี่แสนแปดสิบพันนี่ยังเหลือๆเด้พี่น้อง เหลือฮอดแสนสามสิบแปดพันพู้นในเงิน หนึ่งพัน บาทของสาวห้องที่ไปแลกมา ดังนั้นเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เงินบาทถือว่ามีค่าเนาะ แต่ว่าก็โอเคเดะ ไผมีเงินบาทหลายนี่ มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เฮ็ดให้คนลาวอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ ทยอยไปทำงานอยู่ประเทศไทย ไปหลายเดะช่วงนี้ เขาเจ้าเห็นคนไปแล่นหนังสือไปไทยบักหลายหลายไปทำงานเนาะ เพราะว่าค่าเงินสูง และเฮ็ดให้ไปหาหยังลองคิดหลิ้นหลิ้น มื้อก่อนสาวห้องได้ไปนั่งเล่นนำหมู่เนาะ หมู่สาวห้องเป็นพนักงาน ไปเฮ็ดเวียกอยู่ขะแหนงขะแหนงหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ได้เงินเดือนเดือนละล้านกว่ากีบ ตีเป็นเงินไทยมื้อนั้นนั่งเว้ากันหลิ้นหลิ้น สูเอ้ยเงินเดือนกูเดือนหนึ่งสองพันกว่าบาท <laughs> ก็เข้าใจอยู่เนาะ แต่เพิ่นก็มีรายได้หลายทางอยู่ คือเลิกการเพิ่นก็ไปรับหิ้วเครื่อง ส่งเครื่องมาบ้านเพิ่น เพิ่นเป็นคนบ้านสาวห้องแล้วเพิ่นไปอยู่ปากเซเนาะ เพิ่นก็ไปเลาะซื้อเครื่องฝากมาให้ลูกค้าอยู่นี่ ก็ถือว่าอยู่เมืองลาวนี่เราถ้าว่าเราบ่ขี้คร้าน เราต้องมีรายได้หลายทางเนาะ เราจึงสิอยู่รอด ถ้ารายได้ทางเดียวนี่ก็ยากยากเติบเดะเนาะ ถามว่าสาวห้องขายเครื่องคุมื้อนี้กระทบบ่ ก็กระทบหลายเดะ เพราะว่าซื้อสินค้าแม่นซื้อสินค้าของไทยเนาะ เครื่องส่วนหลายอยู่ร้านนี่แม่นแปดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นเครื่องไทยเนาะ รองมาหั้นแม่นเครื่องจีนเครื่องเวียด ก็เป็นเครื่องที่ราคาถูก เครื่องจีนเครื่องเวียดของแต่กี้หั้นนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นสินค้าที่มีราคาคือกันหมดแหละ และเครื่องไทยสาวห้องซื้อมาก็แต่ก่อนเนาะ เว้าความ ความซื่อเลยนี่แหละ ซื้อเสื้อราคาส่งสองร้อยบาท เราก็มาขายตัวหนึ่งแปดสิบพันหรือว่าแสนหนึ่งเนาะ ถ้าว่าได้ราคา แต่กี้สองร้อยบาทมันก็ถูกอยู่เจ็ดสิบเนาะ ราคาส่งเราก็ขายแปดสิบเก้าสิบแสนหนึ่งก็กำไรแล้วเดะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซาวเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่มาปัจจุบันนี้ซื้อสองร้อยบาทมันก็ถูกอยู่ อ่า เก้า เก้าสิบแปดพัน เราสิขายจั่งใด ขายเท่าใดเนาะ มันจึงสิได้ทุน โอ้ยแมงไม้เข้าตาเดะนี่ มึงอย่าขี่รถ ก็แสดงว่าขายเครื่องคุมื้อนี้บ่ลุบทุนก็ถือว่าดีแหละพี่น้องเอ้ย ดังนั้นสาวฮ้องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ และสาวฮ้องก็ขอกำลังใจจากทุกคนช่วยให้เราผ่านผ่าวิกฤตนี้ไปนำกัน และสำหรับคลิปนี้สาวฮ้องต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จะไปเฮ็ดกินแล้วก็ทำงานเหมือนเดิมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาตัดตัดช่วงของอ่า vlog ที่สาวฮ้องไปเที่ยวประเทศเวียดนามเนาะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสาวฮ้องก็มีแผนสิไปเที่ยวประเทศไทยอยู่เด้อ ไผมีหม้องเที่ยวดีๆ หรือว่ามีสถานที่หยังดีๆ หรือว่าไผจัดการการท่องเที่ยวได้ก็สามารถแนะนำสาวฮ้องได้ว่าเออสาวฮ้องไปเที่ยวนี่เด้อไปเที่ยวนี่เด้อ หรือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยจะต้อนรับก็ยินดีเด้อ มันจึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายสาวฮ้องไปแหน่เนาะ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย หนึ่งพันบาทเหลือๆค่ะพี่น้อง